Warp Channel สำหรับกระแสความฮิตตอนนี้ก็คงยังอยู่กับเจ้าบอนสี หากได้ติดตามกันมาตลอด เชื่อว่าหลายๆ คนคงได้ทำความรู้จักกับบอนสีไปพอสมควรแล้ว และคลิปนี้ก็ได้รวบรวมบอนสีสวยๆ ไม่แพ้เหล่าบรรดาตัวท็อป ที่มากันในราคาน่าคบ จับต้องได้ง่ายขึ้น ส่วนจะมีบอนสีอะไรกันบ้างนั้น ก็ตามไปรับชมกันได้เลยครับ ราคาโดยส่วนใหญ่ภายในคลิปนี้ จะเป็นการอ้างอิงมาจากราคาซื้อขายออนไลน์ เช่นใน Shopee Lazada และตามเพจใน Facebook ต่างๆ ซึ่งบางทีราคาอาจจะไม่ตรงกับท้องตลาด หรือบรรดาร้านขายพันไม้ต่างๆนะครับ อันดับ 10 บอนสีเลม่อนไลม์ ด้วยสีของพื้นใบที่เป็นสีเขียวสด แถมยังมีรอยป้ายสีเขียวอมเหลืองสำหรับราคาที่พบเห็นได้บ่อยๆ ในขนาดของต้นที่มีขนาดเล็ก ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 500-1,500 บาท ตามแต่ขนาดของต้นนะครับ หากเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์สวยงาม ลายบนพื้นใบก็มีความแปลกใหม่ หรือหายากกว่าปกติทั่วไปหน่อย ราคาก็จะขยับมาที่ 4,000 บาท ถึง 6,990 บาทเลยล่ะครับ ในปัจจุบันบอนสีเลม่อนไลม์ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น ซึ่งเป็นเพราะความนิยมที่กำลังก่อตัวขึ้นนั่นเอง อาจจะส่งผลให้มีการปรับราคาขึ้นสูงได้อีกเช่นกันในอนาคต หากใครที่กำลังมองหาบอนสีสวยๆสักต้น และเล็งเจ้าเลม่อนไลม์เอาไว้ ก็รีบตัดสินใจก่อนที่ราคาจะขึ้นสูงกว่านี้นะครับ อันดับ 9 บอนสีแนนซี่ ลักษณะของบอนสีแนนซี่นั้นจะใกล้เคียงกับบอนสีอีกชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าไวท์ลาวา ด้วยใบที่มีขนาดใหญ่เหมือนกัน และลายเส้นสีขาวที่กระจายออกมาจากกลางใบ แต่ถ้าหากได้ลองดูดีๆแล้ว ก็จะสามารถแยกแยะความแตกต่างของทั้งสองชนิดได้ โดยถ้าจะให้เรียกง่ายๆ ก็คงต้องบอกว่าเจ้าไวท์ลาวา มีใบที่ดุดันกว่าแนนซี่อยู่พอสมควร ทั้งความชัดของเส้นใบ และยังมีจุดเด่นที่ตรงกลางเส้นใบจะมีสีแดงเล็กน้อย อีกทั้งไวท์ลาวาก็มีราคาที่สูงถึงหลักหมื่น แม้แต่ในต้นขนาดเล็กก็ยังอยู่ในหลักพัน ทำให้บรรดาผู้ที่สนใจบอนสี เริ่มหันมาหาแนนซี่ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน อีกทั้งความสวยงามเองก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นัก และด้วยราคาค่าตัวที่ถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดสำหรับราคาที่พบอยู่ในขณะนี้ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 250 บาท และ 450 บาท จนไปถึง 3,500 บาท ตามขนาดและความสมบูรณ์ของต้นนั่นเอง อันดับ 8 บอนสีแบล็คบิวตี้ เป็นหนึ่งในบอนสีชนิดใบกลม ที่มีความสวยงามโดดเด่นอีกหนึ่งชนิด ลำต้นสามารถสูงได้ถึง 80-100 เซนติเมตร มีลำต้นใต้ดินเป็นหัวคล้ายเผือก หากปลูกในที่ที่มีความชื้นสูง จะแตกไหลยาวจำนวนมาก มีจุดเด่นที่ชัดเจนที่ลวดลายสีดำบนใบ ที่ตัดกับเส้นใบ หรือเส้นกระดูกสีเขียวอย่างชัดเจน สำหรับราคาที่พบอยู่ตามร้านค้าออนไลน์ ในขณะนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาทเท่านั้น และขยับขึ้นมาที่ 550 บาท ตามขนาดและความสมบูรณ์ หรือถ้าหากใครที่สะดวกจะไปซื้อตามร้านพันไม้ หรือหน้าสวนบอนสีเองเลย ก็จะมีราคาสำหรับต้นเล็กอยู่ที่ 500 บาทขึ้นไปนะครับ และถ้าหากใครที่กำลังมองหาบอนสีราคาไม่แรง แล้วก็ไม่ชอบสีสันฉูดฉาดมากไป บอนสีแบล็คบิวตี้ก็นับว่าตอบโจทย์อยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ อันดับ 7 บอนสี affinis เป็นบอนสีชนิดใบกลม ลักษณะภายนอกจะคล้ายคลึงกับว่านมเหสวน แต่เมื่อเทียบกับขนาดที่โตเต็มที่แล้ว จัดว่าบอนสี affinis นั้น มีขนาดที่เล็กกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งในบางพื้นที่นั้นอาจจะถูกเรียกว่าหัวบอนป่า เพราะมักจะพบอยู่ในบริเวณป่าที่ค่อนข้างจะลึก ข้อแตกต่างอีกอย่างของ affinis กับว่านมเหสวน ก็คือลายสีดำบนใบ affinis นั้นจะมีขนาดของรอยสีดำที่เล็ก ดูเหมือนเป็นรอยแต้มบนพื้นใบซะมากกว่า สำหรับราคาเองก็คล้ายกับ Black Beauty นั่นคือในร้านค้าออนไลน์จะเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาท โดยเมื่อขยับขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย หรือในขนาดทั่วไปที่ขายกันอยู่ ก็มีราคาเพียง 550 บาทขึ้นไปตามขนาดเท่านั้น อันดับ 6 บอนสี crocodile leather Crocodile leather หรือบอนสีหนังจระเข้นี้ ชื่อของมันก็มาจากลักษณะของใบที่แปลกกว่าต้นอื่นๆ จนเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร รูปใบของมันนั้นจะดูคล้ายกับบริเวณส่วนหัวของจระเข้นั่นเอง และใบของมันก็มีสีเขียวด้าน บวกกับรอยย่นรอยยับ ลายเส้นของใบทำให้ดูละม้ายคล้ายคลึงกับผิวหนังของจระเข้สำหรับราคาที่พบเห็นอยู่ในขณะนี้นั้น ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 300 บาท ไปจนถึง 500 บาท ไล่ตามขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับ ส่วนต้นสมบูรณ์ที่ขนาดใหญ่แล้ว ก็จะมีราคาเกิน 1,000 บาทขึ้นไปครับสำหรับใครที่ชอบไม้ประดับที่ให้ความรู้สึกดุดันขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะถูกใจเจ้าครอคโคไดต้นนี้นะครับ ถึงจะเห็นว่ามีราคาที่ไม่แรงมากนัก แต่ก็นับว่าเป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะครับ อันดับ 5 บอนสี coffee cup หรือบอนใบถ้วย ลักษณะเด่นก็ตามชื่อของมันเลย ด้วยใบที่มีลักษณะโค้งงอขึ้นด้านบน จนดูเหมือนถ้วยหรือแก้วกาแฟ ก้านและเส้นใบมีสีดำ และด้วยใบที่มีขนาดไม่ใหญ่โตมากนัก เมื่อเทียบกับบอนสีชนิดอื่นๆ จึงเหมาะมากสำหรับการนำมาตกแต่งในร้านกาแฟ หรือร้านอาหาร ตามชื่อบอนใบถ้วยของมันสำหรับบอนชนิดนี้ราคาต้นในตลาด ต้นลูกหรือต้นเล็ก ก็มีราคาเริ่มต้นขึ้นถึง 600 บาทขึ้นไปแล้ว แต่ถ้าหากคุณไม่ได้ซื้อมาจากร้านต้นไม้ หรือสวนพันไม้ และได้ลองค้นหาราคาของบอนใบถ้วยตามอินเทอร์เน็ต คุณก็อาจจะพบในราคาที่ถูกลงมาอีกหน่อย ซึ่งตามอินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ ในขณะนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 250 บาท ไปจนถึง 500 บาทเลยล่ะครับ อันดับ 4 บอนสี dark shadow เป็นบอนสีชนิดใบกลมอีกหนึ่งชนิด ที่มีลักษณะลวดลายคล้ายคลึงกับว่านมเหสวน และว่านนางพิมพ์ dark shadow มีชื่อเรียกในไทยว่าบอนลายหลังเต่า หรือในบางครั้งคนก็จะเรียกมันว่าว่านนางพิมพ์ไปเลยก็มีเหมือนกัน หากให้เทียบขนาดของ dark shadow ก็จะใกล้เคียงกับว่านมเหสวนมากกว่าว่านนางพิมพ์ เมื่อมองจากด้านบน ก็จะให้ความรู้สึกที่ดูคล้ายกับกระดองของเต่านั่นเองสำหรับราคาในร้านค้าออนไลน์นั้น ก็จะอยู่ที่ 189 บาท ไปจนถึง 300 บาท ส่วนราคาตามร้านพันไม้ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 300 บาทขึ้นไปนะครับ อันดับ 3 บอนแบล็คเมจิกหรือบอนดำ จุดเด่นอันเป็นที่สะดุดตาของเจ้าบอนแบล็คเมจิกหรือบอนดำก็คือสีที่ตรงตามชื่อของมันเลยล่ะครับ พื้นใบที่มีสีเข้มจนเหมือนเป็นสีดำด้านเมื่อโตเต็มที่แล้ว และใต้ใบก็จะมีสีที่จางลงมา นอกจากนี้ก็ยังมีบอนแบล็คเมจิกกลายที่นอกจากจะมีใบสีดำแล้ว จะยังมีรอยด่างสีเขียว สีดำเข้ามาทำให้สวยงามขึ้นไปอีก ซึ่งหากเป็นในส่วนของบอนแบล็คเมจิกกลายราคาในขนาดที่เท่ากันก็จะแพงกว่าบอนแบล็คเมจิกปกติที่มีสีเดียว โดยอาจจะเริ่มที่ 700 ถึง 800 บาท ในต้นที่มีขนาดเล็ก ปัจจุบันก็มีขายทั้งเป็นต้น และเป็นหน่อเพาะชำสำหรับราคาของเจ้าแบล็คเมจิกธรรมดา ที่พบเห็นก็จะมีตั้งแต่ 100 บาท ไปจนถึง 700 บาท ไล่ตามขนาดของต้นเลยล่ะครับ หากใครที่กำลังรู้สึกเบื่อกับบอนสีแบบเดิมๆ และชื่นชอบสีทึบๆดำๆ บอนสีชนิดนี้ก็ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน อันดับ 2 บอนสีอิเหนา โทนสีเรียบง่ายที่อาจจะดูไม่จำเจ ลวดลายดูโดดเด่นของสีเขียวและสีขาวที่ตัดกันอย่างสวยงาม ต้นบอนสีพันธุ์อิเหนา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากอีกสายพันธุ์หนึ่ง เนื่องจากมีลักษณะใบที่สวยงดงามและโดดเด่น พื้นใบเป็นสีเขียวและขาวปนกันจนทำให้ดูเป็นด่างๆ แต่ลายเส้นของใบก็มีความเด่นชัด สำหรับการซื้อขายจะถูกจัดส่งแบบทั้งต้น ไม่ใช่หัวรากที่ต้องนำไปเพาะเอาเอง ส่วนราคาก็มีตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปกันเลยล่ะครับ อันดับ 1 บอนสีลูกไม้ป่าก้านดำ มีสีสันสวยงาม พื้นใบสีขาวปนสีเขียว รูปทรงหัวใจ พร้อมลายเส้นใบสีชมพูสดใส เป็นต้นบอนสีที่มีลักษณะใบเป็นแบบใบไทย และมีลักษณะสีเป็นแบบบอนไม่กัดสี มีความโดดเด่นตรงที่พื้นใบเป็นสีขาว ลายเส้นรอบๆใบนั้นเป็นสีเขียว ในขณะที่ลายเส้นกลางใบเป็นสีชมพูสดใส ทำให้มองแล้วรู้สึกเพลินตา โดยต้นบอนสีชนิดนี้จะมีลักษณะใบเป็นแบบนี้ตั้งแต่งอก เหมาะสำหรับใช้ตกแต่งในห้อง แต่ส่วนมากทางร้านจะเลือกขายเป็นหัวรากแทนการขายแบบทั้งต้นนะครับ ดังนั้นผู้ที่จะซื้อไปจะต้องทำการปลูก และเพาะให้ขึ้นเป็นต้นเอาเอง ส่วนราคาที่ได้ไปพบมา ก็เริ่มต้นด้วยราคา 99 บาท และในตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นลดราคา เหลือแค่ต้นละ 25 บาทเท่านั้นเองครับ